คำเตือน ท่านผู้ชมที่จะดูคลิปนี้โปรดเบาเสียงกูเตือนมึงแล้วนะ ถ้าไม่เบา คนในบ้านเนี่ย จะรำคาญ แค่นั้นแหละเออ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับนี่คือรายการในเดี๋ยวนี้สองเดือนนะครับเราจะมาเป็นแขกผู้มีเกียรติคนใหม่นะครับก็คือ
เอาไปต้องหาอะไรไป ต้องหาอะไร ก็ถ่ายรูป
ดับเบิลยู นะครับวันนี้จะมาล่าท้าผีกระสือกันนะครับ ไม่ใช่กูพูดกับใครเนี่ย ต้องมาคุยกับกล้องนะ นี่คือหน้าตานะครับหน้าตาเหมือนกับกระสืออีก เปิดไฟโกริว เอ่ออันแรกคือต้องไปหาน้ำลายกระสือเว้ย
เอาเลยรู้ได้หนึ่ง
มีป้ายบอกอยู่ เฮ้ย ไม่เห็นเลย อยู่ตรงนั้นน่ะ อยู่ติดบั๊กอยู่ติดด้วยติดด้วยอยู่ติดบั๊กเลย
ติดบ้านอยู่
อยู่ติดบั๊กคือกูจะอยู่ในนี้ทั้งปีอ่ะ
เฮ้ยมันจะมีเช้าเปล่า
ไม่มีหรอกมันไม่มีหรอกมันมืดทั้งคืน
นี่มึงอาบน้ำมันไม่หัวเปียก
อืม
หัวหัวชี้เลย
เปิดหน้าต่างทิ้งไว้
ตามดู
เออเออเดี๋ยวดิ สือเข้าบ้านไม่รู้ด้วยนะ
อืม เรารีบอยู่ตรง
กูได้น้ำลายกระสือแล้ว
เฮ้ยนี่กู
กูจะอยู่ในบ้านอย่างเดียว ให้เพื่อนไปหาคนเดียว
นี่มึงได้น้ำลายกระสุนเป็นทหารนะมึง
นี่
เออ
ไม่เป็นหรอกไม่เป็นหรอกนี่มันเก็บแสงเลยแสงเลย เออปิดก่อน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 
ขนาดยังแบบ
มึงจะด้งสองอัน
ปิดปิด
ได้แล้ว
เฮ้ย
อืม
จะอยู่ในบ้านอย่างเดียวนะให้เพื่อนไปล่าท้ากระสือคนเดียวเลย
มานี่อยู่ตรงอยู่ตรงไหน
เปิดประตูดิ
ค่อยๆนี่นี่นี่เดี๋ยวก่อนปิดไฟก่อนปิดไฟแล้วก็มองมานะ ปิดไฟแล้วมองมาแล้วก็จะเอาเลือดนี่แล้วก็สี
เพื่อคนหลอนแคปรูปไว้เลย เออ เปิดประตูเปิดประตูเลย ถือถือกลัวไฟ แล้วมึงจะปิดทำไม อือ ส่องไฟใส่กระสือแล้วกระสือมาส่องไฟใส่มา เฮ้ย
นี่น่ะ
ว้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะ respawn ตรงไหนก็ไม่รู้นะ
เอ๊ะนั่นเกือบตกน้ำเลย
เออเออเออ เดินช้าจังวะ เครื่องเครื่องไม่ดีเครื่องไม่แรง
เออ
ออกไปดิ คือคือมึงจะเบื่อกันนะใครที่ดูมึงจะเบื่อเพราะว่ากูจะติดอยู่ในบ้านอย่างเดียวให้เพื่อนไปหาของก็เยอะ
เด็กเราจะอยู่ที่บ้าน
เอออยู่แต่ในบ้านเลย
เอ้ยเคยปิดประตูหรือว่าถ้าเกิดปิดประตูก็ไอ้ จิบหายเฮ้ยทำไมแป้งเยอะจังวะเต็มเครื่องเรา
แป้งอ่ะแป้งเป็นแป้ง
นี่
ข้าวสารเฮ้ยตกใจมึงนึกว่าแสงกระสือ
เอ้ยเอ้ย
ต่อไป
ไอ้ฝนมันจะมาเปล่า
ฮะ
ไม่เคยเห็นนะ
ไม่เคยไม่เคยเห็น
มีหัวไหม ไอ้นี้มีหัวป่ะ
เปิดดิเปิดประตูไว้อย่าขังกูไว้ด้านนอก รอมาพร้อมกูดิ
หัวมีจะติดไส้นะ ไส้ก็มี
ไอ้เดี๋ยวจะ
เอาขาไม่ออกไปตอนนี้
ฮะ ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ว่าว่า เอามาใส่ให้ก็ถือด้วย
สือเปิดไว้แบบเปิดส่งไฟใส่มันได้มันกลัวแสง
ก็ถือไม่กินอะไรนี้
กิน เออไม่กินไส้แล้วก็ ลูกเด็กแล้วก็
ถือกิน
แล้วก็กินเด็กด้วย เออกินขี้กินเยี่ยว
นี่